ก็เดี๋ยวปาดินสอใส่หัวเราบ้างเดี๋ยวดึงนั่งเรียนอยู่แม่งดึงผมผมยาวไงแม่งนั่งดึงผมบ้างอะไรบ้างแม่งอย่างนี้เลย
เออ เหรอ
แล้ววันนั้นอะสอบเสร็จละหันเลยหันไปปุ๊บแล้วมันเห็นก็บอกว่าให้มันอะลุกเลยมึงอะลุกเลยแบบพูดเลย you stand up แต่ว่าแม่งยืนแม่งถอดปุ๊บเราเปิดเลยเราเปิดเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยต่อยแล้วเป็นการต่อยคนครั้งแรกในชีวิตเลยแม่งกุมตาอย่างงี้ แล้วเลือดแม่งไหลโอ้โห คือมันแกล้งเราต้องเล่าเกริ่นก่อนมันใช้เวลาเดือนหนึ่งไอ้เทอมหนึ่งอ่ะประมาณ 3-4 เดือนอย่างที่บอกแล้วก็เกาหลีคนนั้นอ่ะมันก็จะมีชาวแก๊งของมันอยู่แล้วบางทีแม่งอาจจะเรียนผ่านไปแล้วก็ได้นะแต่แม่งทำให้แม่งไม่ผ่านเพราะมันอยากอยู่กับแก๊งมัน
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่อยากเข้าไปเรียนกับพวกฝรั่งไงอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะพวกมันก็อยากจะอยู่กับแก๊งเกาหลีห้องเรียนห้องนี้กับพวกมัน
เหรอ อืม
มันก็แกล้งไม่ผ่านอะไรบ้างแล้วมันจะเป็นพวกขาโจ
อืม
แบบกูอยู่มานานอ่ะกูอยู่มาหลาย season แล้วอ่ะเดี๋ยวเทอม 3-4 เทอมแล้วกูยังอยู่กูยังไม่ไปห้องอังกฤษสักที
อืม
ห้องเรียนกับฝรั่งทีแม่งก็มีพวกเก๋าเลยแล้วเราคนไทยคนเดียวตอนนั้นเข้ามา ก็ 2-3 อาทิตย์แรกก็ยังไม่ค่อยโดนอะไรหลังๆเราก็เริ่มแบบเรารู้แล้วเราจะมานั่งเงียบๆเราพูดไม่พูดไม่ได้ทีนี้อาจารย์ถามอะไรเราชิงตอบชิงมั่วก่อนเลยเราตอบไม่ได้เราตอบก่อนเลยเรามั่ว เราอยากจะพูดอ่ะเราพูดแม่งก็ขำพูดผิดบ้างแกมมาไม่มีบ้างอะไรบ้างแม่งพูดภาษาอังกฤษเก่งกันแล้วไงพวกนั้นอ่ะแต่มันก็ไม่ไปไหนกันนะมันก็แกล้งเราบ้าง
อืม อืม
บางทีนั่งสอบมาดึงเนี่ยดึงเก้าอี้เราเราก็โคมเราก็ไม่รู้อ่ะว่ามันจะกล้าแกล้งเราขนาดนั้นนั่งโคมเลยก็แกล้งเราหัวโกรธอ่ะก็แบบแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีเพื่อนไม่ค่อยมีเพื่อนตอนนั้นไม่มีเพื่อนเป็นเทอมอ่ะเพราะว่า
เหรอ อืม
ยังไม่มีเพื่อนฝรั่ง ก็เดี๋ยวปาดินสอใส่หัวเราบ้างเดี๋ยวดึงนั่งเรียนอยู่แม่งดึงผมผมยาวไงแม่งนั่งดึงผมบ้างอะไรบ้างแม่งอย่างนี้เลย
เออ เหรอ
ฝรั่งอะไม่ค่อยแกล้งนะไอ้พวกเกาหลีอะตัวส้นตีนเลยแม่งอย่างอันนี้ไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าพวกเด็กตอนนั้นนะแม่งแกล้ง
เด็กๆเดี๋ยววันนี้พ่อไปบินไปเกาหลี
บินไปเกาหลี
เออ
<laughs> ไปเคลียร์
ไม่ ไปดึงหน้า
ไปดึง <laughs> พอแกล้งแล้ววันนั้นเล่าอันนี้ถัดมาเลยวันนั้นจะเป็นสอบ ESOL class ของผมเทอมสุดท้าย
ไอตัวหัวโจกชื่ออะไรนะ
แดเนียลคิม
แดเนียลคิม
แดเนียลคิมตอนนี้รู้จักกันเป็นเพื่อนกันแล้ว
อืม
แดเนียลคิมแล้วก็จะมีไอ้ มันจะมีชื่อเกาชื่อภาษาอังกฤษของมันแต่ว่า นามสกุลมันอ่ะส่วนมากจะเป็น ยุงยองคิมซุกยุงยองอะไรอย่างเงี้ยมันจะคิมเป็นอะไรซะมากกว่าแต่ว่ามันจะมีแดเนียลเจมไมเคิลมันจะส่วนมากเกาหลีมาตั้งชื่อลูกให้แบบนี้เพราะว่า
เออ อืม อ่าอ่า
ให้คนเรียกง่ายมันจะได้แบบไม่ใช่แบบซุงจองยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
ให้เรียกง่ายไอ้นั่นชื่อแดเนียลคิม แล้ววันนั้นเป็นวันสอบวันสุดท้ายของ ESOL class ซึ่งถ้าเฮงสอบผ่านอันเนี้ย เราจะไปเรียน classroom กับฝรั่งได้แล้ว
ฝรั่งอ่า
วันนั้น แม่งก็แกล้งอีกดึงเก้าอี้คือไม่จำไม่ได้ว่ามันแกล้งอะไรบ้างแต่รู้ว่ามันแกล้งเราอะ
อืม
เราไม่ไหวแล้วแล้ววันนั้นอะสอบเสร็จละ คือปิดเทอมแล้วหันเลยหันไปปุ๊บแล้วมันก็นั่งกันสี่ห้าคน แล้วเฮงก็บอกว่าให้มันอ่ะลุกเลยมึงอะลุกเลยแบบพูดเลย you stand up แบบอย่างนี้เลยตอนนั้นก็ภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยเก่งหรอกแม่งก็บอกทำไมทำไมแบบกวนส้นตีนทำหน้ากวนส้นตีนเกาหลีสักพักแม่งยืนเปิดเลยเราเปิดเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยต่อยแล้วเป็นการต่อยคนครั้งแรกในชีวิตเลย
เออ
เราต่อยไม่เป็นด้วยออกแนวทุบเขาด้วยตอนนั้นออกแบบทุบอ่ะเพราะเราต่อยไม่ได้ต่อยแบบนักมวยไม่ได้เป็นอ่ะ
อืม
ออกทุบด้วยเบ๊ะ แม่งกุมตาอย่างงี้ แล้วเลือดแม่งไหลโอ้โห เราแบบใจ
แล้วเพื่อนเพื่อนมันน่ะ
โอ้โหเพื่อนนั่งหงอยแดกไม่มีใครช่วยมันสักคนไม่มีใครฮะฮะฮะอะไรเลยเพราะมันคงคิดว่าแบบว่าเราหลุดแล้วอ่ะแบบมึงแกล้งกูมาทั้งเทอมอ่ะ
เหรอ เออ
แล้วกูเอาจริงแล้ววันนี้กูบอก take off your glasses พอแม่งถอดมันคงคิดว่าเราไม่กล้าถอดปุ๊บใส่เลยแป๊ะ เต็มแว่นเลยแล้วแม่งปิดตา พอเงยขึ้นมาเลือดไหล กูเอาแล้วกูไปเล่นเขาตาบอดหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าแก้วไม่ไปบาดตาหรือเปล่าวะแบบ ทำอะไรไม่ถูกเลยวิ่งออกนอกห้องเลยแล้วก็ไปอยู่ในห้องน้ำพักนึงแล้วก็นั่งนั่งแบบไอ้เหี้ยทำไงดีวะอาจารย์อาจารย์เหวอหมดเลยครูงงหมดเลยว่าเราสักพักกลับมาห้อง อาจารย์ก็พาไปส่ง dean เขาเรียกว่าส่ง dean คือห้องแบบเหมือนฝ่ายปกครองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็พาไปส่งเราก็เล่าให้เขาฟัง เล่าให้เขาฟังพร้อมกับไอ้มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนอินเดียหรือคนอะไรอัฟกานิสถานหรืออะไรอย่างเนี่ยบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อผมนะไปถามได้เลยว่ามันแกล้งผมจริงเปล่าแล้วแกล้งทั้งเทอมแล้วพวก ESOL class เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเด็กต่างชาติแบบว่าจะโดนหัวโจกแกล้งอ่ะถ้ามึงมาจากประเทศที่แบบคนไทยน้อยอย่างเงี้ยสมมติว่าเฮงเป็นญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นน้อยอ่ะมันจะโดนคนอื่นแกล้งแล้วมันเป็นอย่างนี้เขาก็จะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงเราโดนแกล้งจริง
อืม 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 อืม
แล้วเนี่ยก็ที่โทรไปบอก agent แล้วก็ agent ก็โทรมาบอกพ่อไงเป็นไง
อืม
ตอนนั้นตกใจอ่ะตอนที่โทรมาเป็นไงบ้าง
ตกใจเลยก็คิดว่าโอ้เพราะโอ้โหกฎหมายเมืองนอกมันแรงไง
โอ้แล้วเราคิดว่าเราไปทำเขาตาบอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า ใช่ เพราะยังไงก็ถึงไม่ตามบอกก็ช่างไปทำร้ายร่างกายยังไงก็ต้องกลับแน่
แล้วอย่างแรกเลยคิดว่าโดนส่งกลับเอาแล้วโอ้ยกูตายแล้วกูเพราะว่าบอกกันเลยว่ากฎเหล็กของที่นู่นเลยนะคือยาห้ามเล่นยาเสพติดกับห้ามทะเลาะวิวาท
เออไงต้องกลับแน่
ถ้าเป็นคนต่างชาติส่งกลับอย่างเดียว
เหรอ
ส่งกลับอย่างเดียวส่งกลับเลยเอาแล้วกูโดนแล้วแล้วมาอยู่ได้ปีนิดๆเองมั้ง
แล้ว อ่า
ปีนิดๆเองนั่นแหละเอาละแต่ว่าไปไปมาก็เคลียร์จบกันไป ก็คือแบบไม่ได้มีอะไรไอ้นั่นมันก็ยอมรับว่ามันแกล้งจริงมันก็แมนอ่ะมันก็แมนว่ามันก็แกล้งจริงแล้วมันก็โดนจริง
เหรอ อืม
ก็หลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันเริ่มเป็นเพื่อนกัน
เหรอ
แล้วทีนี้สอบเสร็จปุ๊บมาเข้า ห้องฝรั่ง
อืม
มาเข้าเรียนห้องฝรั่งปุ๊บก็ เริ่มแบบมีเพื่อนละเริ่มแบบมีเพื่อนฝรั่งคุยแต่ฝรั่งมันไม่ค่อยมาคุยกับเราหรอกเพราะเราไม่เก่งอะไรเลย
อืม
เราเพิ่งมาจับจุดถูกตรงที่ว่า ถ้ามึงไม่มีตัวตนในห้องเรียนนะ ไม่มีใครสนใจมึงเลย มึงต้องทำตัวให้มันมีตัวตนแต่ไม่ใช่แบบเอ๊ะอะแบบให้มันดูเด่นอะไรแบบไม่ดีนะ
อืม
ตอนนั้นก็คิดเลยว่าไอ้เหี้ยเราเป็นคนตัวเล็กๆเป็นคนเอเชียเราจะทำไงให้ฝรั่งมันมีเพื่อนฝรั่งแล้วฝรั่งมันยอมรับเราได้วะตอนนั้นคิดอย่างแรกเลย
อืม
มันมีคาบดนตรี แล้วพ่อกับเฮงเคยสอนตีกลองกันเล่นตีกลองเป็น
อืมอืม
เราก็เขาก็ถามเราว่าเป็นค่ายดนตรีก็คนบางคนก็หยิบกีตาร์มาเล่นตื้อๆมีคนเขาถามว่ามีใครเล่นอะไรเป็นบ้าง แล้ววันนั้นไม่มีใครยกกลองเลยเราก็ยกดิแล้วเราเอเชียปกติไม่ค่อยมีใครกล้าเรายกบึบฝรั่งครูมันก็เรียกครูก็เรียกให้เป็นเราไปเล่นแล้วก็มีฝรั่งเล่นเพลงจำได้เลยอันนี้ Smoke on the Water แต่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 แนวเนี่ยแล้วเราก็ตีกลองเออแล้วเป็นจังหวะที่เคยเล่นกับพ่อ
แต่แต่แต่ แต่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  เออ
เคยเล่นกับพ่อจำได้ไหมตอนที่เราเคยไปห้องซ้อมกันแล้วไปเล่นกีตาร์ไปเล่นอะไรกันนั่นแหละเราก็เล่นเลยตึกเรามันแล้วมันเป็นแบบว่า
อืม
money beat เขาเรียกว่า money beat คือมันเป็นจังหวะง่ายๆตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอย่างเงี้ยมันก็ง่ายแล้วตอนนั้นคือแบบทำตอนเด็ก9 ขวบ10 ขวบเนี่ยมันก็เก่งแล้ว
อืม
ในตอนนั้นอ่ะมันก็เก่งแล้ว ฝรั่งมันก็เริ่มแล้วอุ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยคนเอเชียนี่แม่งแบบเล่นดนตรีเป็นเว้ยสักพักก็เริ่มมีเพื่อนคุยอ่ะเริ่มมันรู้แล้วเราเล่นดนตรีเป็นสักพัก เริ่มทำเริ่มแบบฟอร์มวงกันเล็กๆฟอร์มวงกัน ไอ้นี่เล่นกีตาร์เป็นก็เริ่มเล่นพอนี้เริ่มมีเพื่อนละ เริ่มมีเพื่อนแล้วแล้วก็เริ่มไปเล่นกีฬาเพื่อนพักเที่ยงชวนไปเล่นกีฬารักบี้เพื่อนเพื่อนเล่นรักบี้เราตัวเล็กๆเลยเราไปเล่นเล่นดอกแรกเลยจำได้เลยพอเขาไม่ให้โยนข้างหน้าเขาให้โยนข้างหลังแล้วเราไม่รู้เรารับบอลปุ๊บเราก็ทำตัวไม่ถูก หันมาอีกทีคือแบบ ตัวอย่างควายอ่ะฝรั่งตัวเบ้อเร่อเลยแม่งวิ่งมา tackle เราอ่ะ บึกลอยแบบกระเหินเลยบักหล่นกับพื้นแบบตับ อ้วกแทบแตกอ่ะแบบจุกไม่เคยโดนแบบเนี้ยแบบโอ้โห แล้ว ปวดไหล่ด้วยพอไปเช็คปุ๊บไหล่เคลื่อน
อืม
ตอนนั้นอ่ะไหล่เคลื่อนเพราะว่าก็หมอก็เลยแบบไม่ให้เล่นเลยเพราะว่าไหล่เคลื่อนไหล่หลุดตอนนั้นเลยเราก็รู้แล้วว่า <laughs> เราเล่นรักบี้ไม่ได้แล้วทีนี้ก็มานั่งคิดแล้วตอนนั้นก็ไปเตะบอล
โอ้โหหลุดจากรักบี้มันลักขโมยดีกว่าลูกเออ
<laughs> ไปเตะบอลเตะทำหมดเลยเพราะตอนนั้นอ่ะเราอยากมีเพื่อนเยอะๆด้วยแล้วก็ยิ่งไปเตะบอลแล้วก็มีเพื่อนแก๊งเตะบอลละพอไปลงยิมไปเดินไปลงยิมแล้วก็ไปเล่นบาสแล้วก็มีเพื่อนแก๊งบาสละไปเดินไปฝั่งห้องดนตรีมีเพื่อนเล่นกีตาร์ละเราเริ่มเป็นคนเอเชียที่แบบเริ่มมีเพื่อนละ
เออ อืม มีเพื่อน
แล้วคนเอเชียที่มีเพื่อนแล้วฝรั่งยอมรับอ่ะมันน้อยตอนนั้นอ่ะมันน้อยมากนอกจากคุณจะเกิดที่นู่นแล้วภาษาอังกฤษคุณคือแบบ
อืม
accent คุณเป๊ะ
อืม
ฝรั่งมันถึงจะยอมรับว่าเออมึงแม่งอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดแล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มทำวงเล่นดนตรีกันแล้วก็มีพักหลังอ่ะที่ลูกของอาจุ่มเขามาด้วยคือเจสซี่ลูกของเทียรี่ที่เล่นหนังนะขึ้นรูปให้ดูนี่เพื่อนกันเลยนอนมาด้วยกันเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอันนี้คือเล่นกีตาร์เหมือนพ่อเขาเหมือนกันเราก็ไปมาเรียนโรงเรียนเดียวกันก็ไปซ้อมดนตรีไปเล่นอะไรกันช่วงนั้นเริ่มแบบว่าเริ่มอยู่เริ่มมีเพื่อนคนไทยบ้างแล้วเพราะเราก็เริ่มโตขึ้นแล้วอันนี้แบบเล่าข้ามๆหน่อยนะ
นั่นจะสิ อืม
เราก็เริ่มโตขึ้นแล้วเริ่มแบบว่ามีรุ่นพี่มีอะไรแล้วทีนี้ก็แบบว่าเริ่มสนุกเริ่มเป็นที่ยอมรับบอกเป็นที่ยอมรับของฝรั่งอะฝรั่งแบบแม่งชัวร์สำหรับแบบเฮ้ยถ้าบอกเอเชียคนนี้คือแม่งจะรู้จักอะ <laughs> หาวหาวแล้ว อันนี้เล่ากลับไปแล้วแล้วคนเขาอยากรู้ว่าทำไมถึงกลับมาอันนี้ให้พ่อกับแม่ให้พ่อเล่าเลยว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นต้องบอกเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าเฮงอ่ะโดนหลอกกลับมานะเออโดนหลอกกลับมาแบบร้องไห้เลยแล้วไม่คุยกับพ่อกับแม่หลายเดือนเลยเพราะเราโดนหลอกกลับมาเพราะเราไม่อยากกลับทำไมมันเป็นเพราะอะไรตอนนั้น
ไม่ ก็ ไม่ คือ ช่วงแรกก็ยังโอเคอยู่อะช่วงแรกปีกลับทิ้งไปมา2
อืม
ปี
อืม
ไปมา3 ปีไม่กลับ อะไรไม่กลับเฮ้ย ไม่กลับเลยยังไงคิดว่า ก็โอเค ตอนที่กลับมาใหม่ๆเนี่ย ช่วงไปสัก ไอช่วงปีแรกกลับมาก็ยังโอเค
ปีแรก
ห่างไป2 ปีกลับมาเนี่ยกลับมาปั๊บรู้สึกว่า คุยกับลูกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลูก อำแล้วอะ
อ่าอันนี้บอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นจริงนะเพราะพี่เอ็มเขาก็บอกพี่เอ็มเขาก็มีช่องเขาเขาก็มารีวิวตอนไปเรียนเมืองนอก
คำ เออ พี่เอ็มคือลูกของลุงหม่ำ
เขาก็บอก ลูกลุงหม่ำเขาก็บอกเลยว่าเขาก็เป็นเหมือนกันเขาไม่ได้กระแดะนะที่แบบอืมอัมเอออะไรเพราะมันนึกไม่ออกเพราะคุณไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลยอันนี้คือเรื่องจริง
ใช่ เพราะว่า เพราะว่า เด็กไทยไปอยู่นู่นเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลยแล้วบังเอิญว่า ส่งพี่เฮงไปเนี่ย มัน ไปแต่9 ขวบอ่ะ
ใช่มันอ่อนด้วย
มันอ่อนไปแต่พอเด็กไปซึมซับภาษาฝรั่งเขามากๆกันแล้วเขาพูดแต่ภาษาฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมา รู้สึก3-4 ปีกลับมาทีก็ ถามทีก็ อ้ำ อ้ำรู้สึกว่าเขากำลัง
ช้าประมวล
นึก ประมวลคำพูดไทยว่าจะตอบอะไรดี
ใช่ใช่
แล้วถามอะไรก็ช่างเขาก็จะสรุปก็คือโอเค เราบอกเฮ้ยลูกโอเคไม่ได้ลูกนะโอเคมันคือเหตุผลอะไรอะไรอะไรเงี้ย จาก3-4 ปีไปก็มันก็ห่างไปเรื่อย ไปเรื่อยก็เลิกก็เลิก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะกลัวห่างกับน้องด้วยใช่ไหมเพราะว่าช่วงนั้นน้องก็กำลังโตด้วย
ใช่ แต่ถ้าถามพ่อนะ ถามพ่อพ่อก็เฮ้ย แต่พ่อคือโอเค ลูกชายคนโตไปใช้ชีวิตเมืองนอกเลย ไปมีเมียฝรั่งเลยแล้วก็แล้วแต่เขาก็ถือว่า ก็ เราก็กล้าพูดว่า เป็นประเทศที่เจริญกับเราอะ ไปอยู่ประเทศที่เจริญกว่าเขาก็มีการงานที่ดีกว่า
อืม
แล้วภาษาเขาได้แล้ว ไม่ใช่ได้ภาษาแล้วกลับมาบ้านเราแล้วมา ทำอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ป่ะก็ ไปมาแต่แม่เขาแบบแม่
ปรึกษากับแม่ไว้
แม่เขาบอกไม่ได้คุณพ่อผมก็โอเคลูกชายนะ
แต่ว่าแล้วคุยกันไหมว่าโอ้เอากลับมาเนี่ยไม่ยอมแน่ไม่กลับแน่อะไรเงี้ย
แม่เขาก็วางแผนยังไงว่า
<laughs> วางแผนเลยนะ
ให้ อ่าแม่เขาวางแผน
เออ
อะไรก็ไม่รู้ว่า โกหกให้ลูกกลับมา ว่ามีอะไรสักอย่างนั่นแหละให้ลูกกลับมาอะไรเงี้ย
เออ ไอ้ถ้าไอ้ทิ้งจำได้นี่น่าจะเป็นแบบว่าให้ขนเสื้อผ้ากลับมาให้หมดเพราะว่ากลับมาเฮงกลับมามันจะเป็นช่วงหน้าหนาวของประเทศไทยพอดีไงช่วงธันวาช่วงอะไรอย่างเงี้ยกลับมาพอดีเขาบอกว่าเมืองไทยอะหนาวจัดให้ขนมาให้หมดเลยเราก็เริ่มคำแหม่งคำแหม่งแล้วแปลกใจแล้วว่าจะให้ขนเสื้อผ้ามาทำไมต้องให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แม่เขาเก็บคำเก็บพอเราไม่เก่งหรอก เฮ้ยพระเพอะมาด้วยนะ
อ่าอ่า
ตอนนั้นให้พี่เฮงแขวนหลวงปู่ทวดไป
อ่าใช่ใช่ใช่ ก็คือแต่ว่าคุยกันแล้วว่าถ้าเอามาเนี่ยลูกไม่ยอมแน่แบบไม่อยากกลับแน่เลยแต่ก็ต้องตัดสินใจแล้ว
ใช่ อืม
เพราะตอนนั้นต้องบอกกันเลยว่าน้องก็กำลังโตด้วยแล้วบางคนเขาก็ถามว่าทำไมเฮงสนิทกับน้องทำไมเอ้ยดูแบบคุยกับน้องคะขาอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราคุยอย่างนี้กันตั้งแต่เด็กไง
อืม
เฮงก็เรียกน้องพลอยกับน้องพลอยเรียกน้องมาตลอดน้องพลอยก็เรียกพี่เฮงเรียกอะไรอย่างนี้มาตลอดแล้วคือครอบครัวเราแบบปกติแล้วผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยพ่อก็ยังหอมเองนะบางทีนะแบบบางทีแบบนานๆก็เรียกมาหอมมันเป็นเรื่องปกติบางคนเขาก็จะคิดว่าแบบเฮ้ย
อืม
เราแบบแค่ถ่ายหน้ากล้องกันหรือเปล่าแล้วเราแบบเราอันนี้อย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ เอาสังเกตได้ พี่เฮงจะเรียก พ่อแม่
อืม
แต่น้องพลอยเรียกคุณพ่อคุณแม่
ใช่เพราะเราเขินไปแล้วอันนี้เราเขินไปแล้ว
แต่ต่างกัน ไม่ไม่ตอนแรกก็คือพ่อสอนเฮงก็คือเรียกพ่อเรียกแม่ไงแต่มันมีลูกผู้หญิงขึ้นมาก็อยากให้
อืม
แต่ผู้หญิงอะคุณพ่อคุณแม่มาดูน่ารักดีไงใช่ป่ะอะไรอย่างนี้
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
สุดท้ายก็วางแผนให้พี่เฮงกลับมา
อืมก็นั่นแหละ
กลับมา
ก็พอกลับมาแล้วก็ได้มาลุยกันที่นี่จนตอนเรียนจบเรียบร้อยก็ต่างคนต่างทำงานไปตอนนี้ก็จริงๆอ่ะน้องพลอยจะไปจีนใช่ไหมแต่ติดโควิดก่อนใช่ไหม
ใช่ น้องพลอยคนเล็กคือ มีทุนมาให้แล้ว
อืมได้ทุนมา
ได้ทุนมาจะไปเมืองจีนเรียนเมืองจีนก็
อืม เขาก็อยากไปด้วยเขาอยากไปเขาบอก
บอกลูกว่าเฮ้ยโอเคลูกเพราะภาษาจีนมันต้องใช้แล้วทุกวันนี้ต้องใช้แล้วเพราะว่าเรา
อืม
ไม่ได้มองอนาคตที่จะเป็นมหาอำนาจอะไรหรอกเราไม่เกี่ยวกับเขาหรอกแต่ว่าเรามองดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยจีนมันประเทศที่เจริญจริงๆนะและทำธุรกิจพรรคพวกพ่อมาเยอะแยะมากทำธุรกิจกับจีนเนี่ยคือ สบายลูกแล้วรวยด้วยไงก็คือโอเค
อืม ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายกันอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะเนาะ
ใช่ บอกน้องพลอย ภาษาจีนแล้วเขาก็เลยเรียนภาษาจีนแล้วเขาก็ได้เงินทุนด้วย
ใช่แล้วเขาก็พูดได้เลยน้องพลอยเขาพูดได้
เขาพูดได้แล้วก็จะไปเมืองจีนแต่ว่ามันเกิดโควิดขึ้นมาไง
อืม
มันก็เลยช่วงนี้ไม่ได้ไปแค่นั้นเอง
อ่ะก็วันนี้ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณคุณเท่งมากเลยนะครับที่มาแก๊งทอล์กกันวันนี้คิดอะไรไม่ออกก็เดี๋ยวเราจะมาหาใหม่
อืม เขาเรียกว่า ขี้ไม่ออกเยี่ยไม่หยดตดไม่ดังก็มาหาพ่อเลย
<laughs> โอเคครับฝากไว้ด้วยฝากแอปเรียนผมด้วย RoyalABC เหมือนเดิมขึ้นโหลดปีละ1,400ให้ลูกๆหลานๆได้เรียนกันผมก็มาแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้ไปเรียนเมืองนอกมาแล้วแบบว่าอันนี้ก็เป็นด้านฝั่งมุมมองของพ่อว่าเขามีมุมมองไงในการส่งลูกไปเรียนเมืองนอกอะไรฝั่งเผื่อพ่อแม่บางคนมันไม่ใช่ยุคนี้นะที่จะส่งลูกไปเรียนอาจจะเป็นแบบในอนาคตหรือว่าในยังไงเผื่อจะได้ไป
อืม โอ้ยเพราะว่า ยุคนี้นะ ยุคนี้โอเคถ้าคุณมีเงิน ถ้าคุณมีทุนสำรองเยอะส่งลูกไปเรียนก็ได้ แต่ถ้าถามว่า ถ้าถามผมนะถ้ายุคนี้เป็นอย่างนี้นะ ผมก็จะเลือกแอปนี้
เอออันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไปแล้วคือมันบอกของเราอันนี้มันของเฮงเองเลย
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ผมจะเลือกแอปนี้
เราเลยแบบโชว์เต็มชงเต็มที่
ผมจะเลือกแอปนี้มาให้ลูกเพราะเดือนละไอ้ปีละเท่าไหร่นะ
เออ ปีละ1,400
ปี ฟังดีนะครับ1 ปีนะฮะ1,400 ตกเดือนละ100 กว่าบาท
อืม
ฉันแล้ว100 กว่าบาทแล้วลูกคุณอยู่บ้านนะ อันนี้ผมคิดส่วนตัวแล้วลูกคุณอยู่บ้านนะ ลูกคุณอยู่บ้านได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่ว่าจะมาสอน A B C D
อ่า
มันจะมีเกม มันจะมีเกมมีอะไร
ใช่ ออกแบบมาจากนักจิตวิทยาเลย
มัน เออ
ของเด็ก
คือมันเป็นโลกของ
ยุคใหม่แล้ว
ยุคดิจิตอลยุคเทคโนโลยียุคใหม่แล้ว
ใช่
มีอะไรเป็น back หลังอยู่ถ้ามีอย่างนี้ผมว่านะอย่างนี้ดีกว่านะ อืม
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้น LINE แอดไว้ให้สั่งซื้อได้ที่นี่เลยกดเข้าไปปุ๊บกดสั่งซื้อ 1,400แล้วผมจะมีทีมงานทางแอดมินอะไรจะส่งรหัสให้มันดีมากสำหรับแบบลูกหลานตั้งแต่อนุบาล1ยันป.3 สำหรับเด็กด้วยแล้วเด็กเนี่ยได้พัฒนาภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ Royal LBC กับ LBC Royal Classroom ผมฝากไว้ด้วยเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วก็ขึ้น LINE แอดไว้ให้ใครอยากให้ลูกให้หลานไปสนใจอะไรก็ ลองดูแล้วกัน
มันไม่สามารถที่จะมาหลอกลวงได้อย่างนี้นะเพราะหนึ่งก็โอเคผม
ใช่
คนมีหน้าตาสังคม
ยืนยันแล้ว
นี่เขาก็ลูกผมด้วยแล้วก็ไปทำอะไรขึ้นมามันติดคุกนะ
อืม
แล้วไปหลอกลวงเขาเนี่ยใช่ป่ะแต่อย่างนี้มันยืนยันอย่างนี้ก็โอเคผมว่ามันน่าโอเคอะนะ
อืม
ไม่เป็นไรก็
ครั้งหน้ามีคลิปอะไรก็ให้รอติดตามแล้วกันของพ่อเดี๋ยวมีเรื่องผีเห็นมีเนี่ยฮะมีเล่ามีอะไร <laughs> มีผีอยู่เดี๋ยว
อ่า มี
มีคอนเทนต์อะไรก็ไปตามดูของเขานะเรื่อยๆของเขามีใหม่ๆเพราะช่วงนี้ก็อยู่บ้านอยู่อะไรกันไป
โอเค ครับผม
โอเคครับฝากไว้ด้วยครับแก๊งทอครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ